สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK Podcast นะคะ Welcome to Star UK Podcast นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีคำถามนะคะ ถามเข้ามาว่า ผู้หญิงสกอตแลนด์นะคะ อยากจะจีบผู้หญิงสกอตแลนด์นะคะ หน้าตาเขาเป็นยังไง นิสัยเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ โดยทั่วไปพูดในมุมกว้างๆนะคะ แบบ Scottish Girl นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสาวสกอตจริงๆรูปร่างหน้าตาก็เหมือนฝรั่งชาวยุโรปนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ ความเป็นสกอตแลนด์นะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ แต่ไม่ได้ทุกคนนะคะ จะบอกว่าเขามีผิวที่ขาวมากๆนะคะ แล้วก็มีบางคนมีนัยน์ตาสีฟ้านะคะ แล้วก็ผมบางคนก็ออกสีบลอนด์บลอนด์แดงนะคะ แล้วก็สี copper นะคะ หรือว่าเป็นสีทองแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สาวสกอตแลนด์เขาก็จะมี accent โดยเฉพาะนะคะ ก็จะไม่เหมือนอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น accent ของ Scottish accent นั่นเองนะคะ ลองไปฟังดูกันได้นะคะ ว่าสาวสกอตแลนด์เขาพูดกันแบบไหนนะคะ accent เขาค่อนข้างที่จะ strong เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ประเทศสกอตแลนด์นะคะ ถึงจะเป็น ขึ้นชื่อเรื่องวิสกี้เครื่องดื่มนะคะ จะเป็นสกอตวิสกี้ต่างๆนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าสาวสกอตแลนด์นะคะ เขาจะดื่มวิสกี้กันทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าสาวสกอตอยู่เมืองสกอตแล้วต้องดื่มสกอตกันทุกคนนะคะ อันนี้ไม่จริงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าคนสกอตแลนด์นะคะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ก็ช่างเขาก็จะชอบพูดคำแสลงนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็บางครั้งก็จะ swear หรือว่าพูดคำหยาบออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นธรรมดาของเขามากๆเลยนะคะ อันนี้โดยรวมทั่วไปนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆที่ก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่สกอตแลนด์ก็จะ ผู้หญิงกับผู้ชายเขาก็จะแบบบางครั้งก็จะหยอกกัน แล้วก็พูดกันเป็นคำหยาบนั่นเองนะคะ ส่วนอาหารนะคะ อาหารสกอตแลนด์ก็มีความ เป็น ทานอาหารที่เป็นเนื้อแกะเนื้อแพะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาหารประจำชาติหรือว่าอาหารที่แบบใครไปถึงสกอตแลนด์เราต้องชิมนะคะ ก็คือเรียกว่าฮักกิตนะคะ ฮักกิตก็คือจะเป็นแบบ เคยทำวิดีโอไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะ จะเป็นอาหารที่ทำจากเครื่องในของ แพะนะคะ แล้วก็เอามายัดไส้แพะนะคะ ไส้แพะ แล้วก็เป็นแบบ ผสมเครื่องเทศต่างๆนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ อาหารของที่นี่ที่แบบไม่ทุกคนก็ไม่ได้แบบว่าต้องกินเป็นอาหารหลักทั้งสามมื้อไม่ใช่นะคะ แต่เป็นอาหารขึ้นชื่อ หรือว่าอาหารประจำชาตินั่นเองนะคะ ทีเนี้ยหลายๆคนบอกว่าคนสกอตคนอังกฤษเหมือนกันไหมนะคะ จริงๆจะบอกเลยว่าคนสกอตแลนด์กับคนอังกฤษไม่เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เกลียดกัน เขาก็ไม่ได้ไม่ชอบกันนะคะ จริงๆแล้ว หลายๆคนนะคะที่อยู่สกอตแลนด์นะคะ ที่เกิดและเติบโตนะคะ อยู่ที่โน่นแล้วก็มาโตที่อังกฤษก็มีเยอะมากๆนะคะ มีเพื่อนชาวสกอตก็หลายคนแล้วเขาก็จะ แบบ ไม่ได้ว่า เกลียดอังกฤษแต่อย่างใด แต่ถ้าในประเทศ แถบทางสกอตแลนด์มีอยู่ก่อนหน้านี้ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาก็อยากจะแยกตัวออกไปนะคะ จากในเครือสหราชอาณาจักรหรือว่าในเครืออังกฤษนั่นเองนะคะ อยากไปเป็นประเทศของตัวเองนะคะ แล้วก็ผลการโหวตออกมานะคะ ก็คือแพ้นั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าสกอตแลนด์ก็ยังอยู่ในเครือ United Kingdom เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในเครือเวลส์อังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สกอตแลนด์ก็ยังอยู่ในสหราชอาณาจักรเหมือนเดิมนะคะ และนี่ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศสกอตแลนด์แล้วก็สาวสกอตแลนด์นะคะ วันนี้ก็สาวสกอตติชนะคะ แล้วก็นี่คือหวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ จาก Star UK Podcast ยังไงก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อยากที่จะรู้เรื่องราวจากประเทศอื่นๆนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ในช่องคำอธิบายนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star UK Podcast นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปและวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ